วันนี้ได้เอาดินมาเทเนาะ แล้วก็ปรับพื้นให้พี่มะนาวกับน้องทองคำนะคะ ได้นอนสบายนะคะ แม่แม่ วันนี้น้องทองคำก็คงจะได้นอนอย่างสบายเลยนะคะเอาดินมาใส่ แล้วก็เกลี่ยปรับที่ให้เสมอกันเนาะ ค่ะ นี้น้องทองคำกับพี่มะนาวนะคะ ทองคำ ทองคำ เราอยากจะสะท้อนหน่อยเนาะอยากจะสะท้อนหน่อย บ้างน้องทองคำ โอ้ทองคำกลัวรถไถ ทองคำกลัวรถไถ อ่าทองคำ เออทองคำกลัวรถไถ ย่อขาเลย น้องกลัวรถไถเนาะค่ะ ก็หดขาเลยเนาะ ดู ดินค่ะเดี๋ยวก็สั่งมาอีกนะคะดินเนาะ ดินได้สั่งมาอีกเนาะได้เกตที่เนาะ วันนี้คงจะนอนสบายนะน้องทองคำพี่มะนาว สบายจังเลยเนี่ยค่ะ ทองคำสุดละ สวัสดีครับหน่อยเร็ว เออสวัสดีครับ ทองคำเป็นไงมั่งทองคำ กลัว ก็ดินก็ประมาณ รถช่วงนี้ก็สอง สองร้อยนะสองร้อยห้า ห้าสิบนะ รถละสองร้อยห้าสิบคะแนนนะค่ะแม่แม่ ทำให้น้องเพื่อน้องจะ อยู่สบายเนาะค่ะ อยู่สบาย สบายแล้วมะนาว นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นสะพานบุญให้กับ พี่มะนาวค่ะสวัสดีค่ะ